หลายคนสงสัยว่า Mazda BT-50 Minorchange มีอะไรบ้างที่เป็นของใหม่ เรามาดูทีละจุดกันดีกว่า เริ่มกันที่ไฟหน้ากันก่อน แน่นอนว่าก็จะมีการปรับดีไซน์ใหม่ แต่เอ๊ะทำไมดีไซน์เป็นคุ้นจัง ใช่แล้วครับ ดีไซน์แบบนี้ได้ได้เจอกันใน Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า Minorchange รวมไปถึง Mazda SUV ยุคใหม่ๆ ตั้งแต่ ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของ Mazda ที่ได้ใช้ไฟหน้าเป็นแบบนี้นะครับ พอมามองกระจังหน้าจะเห็นว่ารูปทรงนั้นมันดูเปลี่ยนไปครับ เพราะว่ามีขนาดใหญ่โตกว่ากันมาก อีกทั้งตัวขอบนั้นก็จะมาเป็นแบบสีดำเงา ที่ไม่ว่ารุ่นไหนก็จะได้กันครบทุกรุ่น อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมีโลโก้ BT-50 ตรงกระจังหน้าอีกด้วย นั่นนะครับ เอกลักษณ์ที่น่าจดจำของรถรุ่นนี้ แน่นอนว่าสิ่งที่เปลี่ยนเป็นเงาตามตัวเลยก็คือกันชนหน้าก็จะมีการปรับดีไซน์ใหม่ เพราะกับกรอบไฟตัดหมอกหน้าที่จะมาเป็นแบบทรงสูง และที่สำคัญตัวไฟตัดหมอกยังอยู่นะครับ นับเป็น Mazda รุ่นเดียวที่มีไฟตัดหมอกหน้ามาให้ ขณะที่รุ่นอื่นนั้นถูกถอดออกกันเป็นว่าเล่นเลย จุดต่อมาอยู่ที่ฝากระบะท้ายก็จะมีการออกแบบใหม่ให้มันดูแข็งแกร่งขึ้น สังเกตส่วนล่างดีๆครับ ก็จะทำเป็นแบบสามขยักเพื่อให้ดูแปลกตา ส่วนตัวไฟท้ายเองก็จะมีการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ตามคาด และที่สำคัญมาพร้อมกับ แอล อี ดี ที่หลายคนรอคอยอีกด้วย นับว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่หลายคนนั้นรอคอยกันมานานเลยทีเดียว สำหรับล้ออัลลอย คราวนี้ก็จะมีการเปลี่ยนลายใหม่ทั้งขนาด สิบเจ็ด นิ้ว สิบแปด นิ้ว และแบบตัวท็อปขนาด สิบแปด นิ้ว สังเกตดีๆว่าทุกลายนั้นจะมาเป็นแบบสามเหลี่ยม ห้า อันทั้งหมด เรียกได้ว่าจะเลือกลายไหนก็ไม่หลุดธีม สำหรับสีรถก็จะมีการเพิ่ม สาม สีใหม่ อย่างสีขาวก็จะมาในชื่อ Geode White Pearl พร้อมกับการกลับมาของสีน้ำเงินที่จะใช้ชื่อว่า Sailing Blue และสีแดงที่จะใช้ชื่อ Vermilion Lasotol ซึ่งทั้งสองสีนั้นก็จะเป็นโทนอ่อนกว่าทั้งคู่ แต่น่าเสียดายที่สีดำเข้ม Jet Black Mica กับสีเทา Rock Grey ถูกถอดออกไป คาดว่าน่าจะเปลี่ยนฮวงจุ้ยให้รถรุ่นนี้สดใสกว่าเดิมมั้ง ส่วนภายในห้องโดยสารแน่นอนว่าจะมาพร้อมกับเก๊ะดีไซน์ใหม่ที่จะมาเป็นแบบ หก ช่องเว้าๆ ซึ่งจะมีหนึ่งช่องก็จะเป็นฝาเปิดปิด นับว่าเป็น detail เล็กๆ ที่ทำให้รถรุ่นนี้มีอะไรน่าตื่นตามากขึ้น ส่วนเครื่องเสียงแน่นอนว่าก็จะมีการอัปเกรดใหม่ตาม D-Max ซึ่งจะมีทั้งจอ เจ็ด นิ้วในรุ่น Freestyle Cab และจอ เก้า นิ้วในรุ่น Double Cab ฟังก์ชันนั้นบอกเลยว่าเพิ่มขึ้นจากเดิมเยอะพอสมควร พร้อมกับมาตรวัดก็จะมีจอ เจ็ด นิ้วให้ในรุ่น Double Cab และที่สำคัญตัวกราฟิกปรับได้สองรูปแบบอีกด้วย และดูเหมือนว่าอาจจะดูสวยลงตัวกว่า D-Max ว่าไหมล่ะ ส่วนเบาะนั่งในรุ่นท็อปสุดก็จะมาพร้อมกับหนังสลับผ้าที่คราวนี้ก็จะมีโลโก้ บี ที ห้าสิบ ที่พนักพิงศีรษะ และที่สำคัญตัวเบาะก็จะมีการทำให้ดูน่าตื่นตามากขึ้น นอกจากนี้สีส้มเทราคอตตาเองก็จะมีบริเวณตะเข็บ ซึ่งทำให้ตัวรถนั้นดูมีอะไรน่าตื่นตาขึ้นมาอีกเล็กน้อย เรียกได้ว่าภายในห้องโดยสารนั้น อะไรก็ตามที่เป็นสีส้ม รุ่นนี้ก็จะใส่มาให้แบบจัดเต็ม สำหรับรุ่นย่อย Mazda ก็ได้มีการปรับอีกรอบหนึ่ง โอเค เพื่อให้เห็นภาพเรามาดูทีละสเต็ปกันดีกว่า แน่นอนว่ารุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มีการปรับอุปกรณ์ไปเมื่อมีนาคมปีที่แล้ว ก็จะเหลือรอดเพียงแค่ หก รุ่นย่อยเท่านั้น ต่อมารุ่น สามจุดศูนย์ ที่เป็น cab ก็ถูกตัดออกไป ส่วน Freestyle Cab รุ่น สามจุดศูนย์ กับ หนึ่งจุดเก้า นั้นก็จะมีการควบกัน ควบยังไงเหรอครับ หนึ่งจุดเก้า ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็ก และรุ่น S นั้นก็จะมีอุปกรณ์ที่หรูขึ้นมาหน่อย จนเหลือเพียงแค่ สี่ รุ่นย่อยเท่านั้น แต่ทว่าถ้าเกิดใช้ชื่อนี้ไปอาจจะไม่ดึงดูดพอ จึงได้มีการปรับชื่อเกรดใหม่จากรุ่น C กลายเป็น เอ็กซ์ เอส รุ่น S กลายเป็น เอ็กซ์ ที และ เอส พี กลายเป็น เอ็กซ์ ที อาร์ อ้าว หลายคนสงสัยว่าทำไม ซี ซี ข้างบนนั้นถึงมีเครื่องหมายคำถาม คำตอบจะอยู่หลังจากนี้ พอเข้าใจระบบรุ่นย่อยแล้ว จะเห็นว่าตัวรองนั้นจากเดิมที่เป็นจอ เจ็ด นิ้ว ก็จะได้อัปเกรดเป็นจอ เก้า นิ้วแทน ซึ่งตัวจอนั้นก็จะมีความสามารถที่หลากหลายกว่า และมองเห็นได้เต็มตากว่านั่นเอง ส่วนขุมพลังก็จะมีการเปลี่ยนใหม่ทั้งชุด ทั้งขุมพลังขนาดเล็กที่จะเปลี่ยนเป็นเครื่องดีเซล สองจุดสอง ลิตร ดี ดี ไอ Max Force กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร พร้อมเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ และอัตโนมัติ แปด จังหวะขับหลังเท่านั้น แต่ถ้าเป็นเครื่องดีเซลยังคงเป็นแบบ Max Force เช่นเคย ซึ่งจะมีการปรับชิ้นส่วนใหม่ตั้งแต่ตัวเทอร์โบที่จะมาเป็นแบบไฟฟ้า หัวฉีดแรงดันสูง และการเปลี่ยนเกียร์ที่ฉับไวยิ่งขึ้น โดยที่กำลังจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มีเฉพาะเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหลัง หรือขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้น โดยราคาจำหน่ายก็จะมีดังต่อไปนี้ สังเกตว่าถ้าเป็นเครื่องใหม่ก็จะราคาไม่ถึงล้าน แต่ถ้าเป็นเครื่องเดิมที่ปรับปรุงใหม่ ก็จะอยู่ที่ล้านสองขึ้นไป ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปดูได้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ ส่วนรุ่นอื่นจะมีอะไรนั้น เดี๋ยวจะมาเล่ากันในภายหลัง